สวัสดีค่ะพบช่องธนพร อุ่ยพาข้าววันนี้ มาจ้าทานข้าวกันจ้าไม่ได้ทานข้าวนะคะ วันนี้ทานก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นจะทำเองกินเองนะคะ ทุกคนก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปจ้า ทำเองกินเองจะวันนี้ทำ ก๋วยเตี๋ยว ขาไก่เนาะจ้าแล้วก็มีหมูด้วยนะคะ ทุกคน เส้นวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นวุ้นเส้นน้ำซุปแซ่บๆจ้ะ แซ่บๆนำกันเลยจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ก็ มีหมูฉีกด้วยนะคะ ทุกคนมีหมูตุ๋นนะคะ หมูตุ๋นฉีกนะคะ ทุกคนจ้ามาจ้ะทำเองกินเองนะคะ หมูตุ๋นฉีกไปยั่วเลยจ้าทุกคนเยอะมากๆจ้ะวันนี้เราก็คนก่อนนะคะคน แซ่บๆกันเลยจ้าวันนี้เราไม่มีผักนะคะ เรามีแต่ถั่วงอกนะคะ ทุกคนนี่ มีถั่วงอกจ้ะทุกคนถั่วงอกใส่ถั่วงอกไปนิดนึงนะคะทุกคน ซดน้ำค่ะ น้ำซุปสุดๆจ้ะทุกคน วันนี้พูนจากพูนถ้วยอีกแล้วจ้ะทุกคนมาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันจ้ะ ก๋วยเตี๋ยว หมูฉีกจ้ะหมูตุ๋นฉีก ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นฉีกวุ้นเส้น เส้นเหนียวนุ่มเหมือนเดิมจ้ะเพื่อนๆมาจ้ะ มีลูกชิ้นปลา แซ่บๆ วันนี้มีแค่ ถั่วงอกนะคะผัก อู้เส้นเหนียวนุ่มจ้ะทุกคนดูวุ้นเส้นเส้นยาวมาก ทำเองกินเอง บางคนเขาก็เรียกต้มเส้นเนาะ ต้มเส้นหมูตุ๋น ฉีกนะคะทุกคน เรียกต้มเส้นก็ได้เนาะ หมูตุ๋นหมู ซื้อเนื้อหมูมาแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ตุ๋นให้เปื่อยแล้วก็เอามาฉีกใส่ก๋วยเตี๋ยว เลิศแฮงจ้ะพี่น้อง ซดน้ำ ว้าย สุดๆ แซ่บ ซดน้ำมันฮ้อน ต้มเส้นหมูตุ๋นฉีกนะคะทุกคน ตุ๋นไปเปื่อยแล้วก็เอามาฉีกนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ลูกเต๋าชิ้นใหญ่ๆ หน่อย ทำชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็พอตุ๋นเสร็จแล้วก็มาฉีกใส่ถ้วย อร่อย เปื่อยมาก เปื่อยๆ สะออนวุ้นเส้นจ้ะ เหนียวนุ่มมากๆ เส้นยาวเหนียวนุ่ม หมูตุ๋นฉีก อร่อย เลิศมากทุกคน แครอท รสคน ซดน้ำ ดูขาไก่เพื่อน ขาไก่ เปื่อยมาก เลิศทุกคน ขาไก่เปื่อยๆ เนื้อหมูตุ๋นเปื่อยๆ แซ่บ ลูกชิ้นปลา แซ่บเนาะพี่น้อง ต้มเส้นหมูตุ๋นฉีก วันนี้ใส่ขาไก่ด้วย ขาไก่ ต้มไปเปื่อย ชิ้นปลา หมูฉีก ชิ้นใหญ่ๆได้อะไรทานคะทุกคน แซ่บ เลิศ กินไปดูแลสุขภาพไปนะคะทุกคน ดูแลสุขภาพไปด้วยเพราะว่า เราชอบทานอะไรเราทานอะไรได้เราก็ทานนะคะทุกคน แซ่บๆเลยจ้าอันนี้ทานชีวิตประจำวันเนาะ เลิศ หมูตุ๋นเราจะ เนื้อหมูตุ๋นจะนุ่มนะคะทุกคนเนี่ย หมูตุ๋นฉีกนุ่มมาก ชิ้นใหญ่ๆ รส แซ่บมากแซ่บมากทุกคน แซ่บ แซ่บนัวจ้ะพี่น้อง ทำเองกินเองดูแลสุขภาพไปด้วยนะคะ เราทานอะไรได้เราก็ทานนะคะ คนมักกินเนาะ แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็พูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ